สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีมีความสุขกันนะคะ อืม ตาอยู่ตรงนี้เสมอนะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หลายๆคนก็เจออย่างหนักหน่วงเลยเนาะ รวมถึงตาด้วยนะ ก็ขอให้มันผ่านไปค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปละ อืม พูดอย่างเงี้ยตลอดแหละ <laughs> นะคะ ก็คลิปในวันนี้คืออนาคตของคุณกับเขาจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ โอเค ตามีขายหินแท้เสริมดวงมีแหวน มีกำไลข้อมือ มีพวงกุญแจนะคะ เริ่มต้น หกสิบเก้า บาท ไพ่พี่ตาออราเคิลมี keyword ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ มี หกสิบหก ใบ มีคู่มือออนไลน์ใช้งานง่ายสแกน คิว อาร์ Code เอาเลยค่ะ ซื้อกับตาจะหนึ่งใบเทา ทัก ไลน์ โอ เอ มาได้เลย ทักพี่เขียวเออ ซื้อกับพี่ชับกดตะกร้าหน้าคลิปนี้ได้เลย แล้วก็มีขายคอร์สสอนไพ่ทาโร่แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิปลดล็อกยาปมความรัก ดึงดูดรักแท้กับปลดล็อกยาปมการเงินดึงดูดเงินนะคะ คอร์สละสองสามสองสามเป็นแบบคลิปใน YouTube นะ หัวข้อในวันนี้คืออนาคตของคุณกับเขาจะเป็นแบบไหน ตาขอดูลักษณะความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ขอดูลักษณะความสัมพันธ์หน่อย โอเคค่ะ มีคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว เจอกันบ่อยๆ คุยกันบ่อยๆ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอาจจะเป็น มีบางอย่างที่ต้องทำงานร่วมกัน กลุ่มแรกอะนะคะ กลุ่มที่สองก็คือว่า คนที่เข้ามาดูมีความเป็นโสดอยู่ แล้วก็มีการฝัน ถึงใครสักคนนึง หรือว่าคิดถึงใครสักคนนึงข้างเดียว มันอาจจะเป็นรักข้างเดียว หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูต้องรอคอยหรือว่าไม่ชัดเจน มันมีความรู้สึกดี มันมีความ เนี่ยรู้สึกลึกๆในใจว่ามันคือความรู้สึกดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูไม่ มันดูเลื่อนลอย หรือว่ามันดูไม่มีความชัดเจน แต่ว่าในใจลึกๆมันยังมีความคาดหวังอยู่กับ กับคนคนนี้ แล้วก็เหมือนคนที่เข้ามาดูอะค่ะ รู้ว่าวันหนึ่งมันจะต้องเจอกับอะไรบางอย่าง กับคนคนนี้ คุณอาจจะรอจนไม่รอแล้วอะ แต่ว่าคุณรู้ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมัน ไอ้เจ้าคนเนี้ยมันจะมา เรา เราจะได้เจอกัน เราจะได้ปะกัน หรือว่า แม้กระทั่งคุณจะไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆต่อกัน มันดูมีความมั่นคงบางอย่าง หรือว่าอยากจะพยายามบางอย่างจนถึงที่สุดอะ ด้วยไพ่อัศวินถือเหรียญ คืออยากจะรู้แหละว่ามันจะยังไง ในขณะเดียวกันเนี่ย พี่ไพ่อัศวิน ดาบ เอ้ยไม่ใช่อัศวินดาบขออภัย ควีนดาบ บางคนนะคะ ใช้หัวใจไม่ได้ เพราะว่า มันต้องมีหลักการที่ดี แล้วก็ชัดเจนเท่านั้น แต่ลึกๆในใจมันมีอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่ามันคือคนเนี้ย เออ คนคนเนี้ยมันมีอะไร มีความสัมพันธ์บางอย่างกับเราอะนะคะ อืม แต่ว่า มันคือความเริ่มต้นของความรู้สึกดีๆที่เรามีให้ ให้กัน หรือแม้ แม้กระทั่งการที่รัก เขาข้างเดียว หรือว่าเรารู้สึก เรารู้สึกว่าจริงๆเขาก็รู้สึกกับเราแหละ เออ แต่เราอะรู้สึกกับเขาอยู่แล้ว นึกออกไหม อืม ถ้าบางคนไม่ได้ติดต่อคอนแทคกัน ก็จะมีการที่แบบ เราเชื่อมั่นนะ ว่าอนาคตมันจะมีความเป็นไปได้บางอย่าง หรือมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้น เอ่อ สัญญาณบางอย่างเนี่ยที่ทำให้คนคนนี้มั่นใจหรือว่าคุณหรือเขาเนี่ย มันคือการที่เราไม่เคยไปไหนจากกันด้วยเหตุผลบางอย่าง เช่น ถ้าเรามีความฝันบางอย่างของคนคนนี้ เราฝันเขาฝันเนี่ย มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ ที่มันจะต้อง เกิดขึ้นบางอย่างสักวันแหละ แต่ มันเริ่มชินชาค่ะ เช่น ไม่อยากคาดหวังแล้ว ไม่ได้ชาตินี้ก็ช่างหัวมัน หรืออะไรแบบนั้นเนาะ หรือบางคนเนี่ย สามเหรียญเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันในที่ทำงานเดียวกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี่ย คุณศึกษา คุณพัฒนาตัวเอง เออ คุณไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้คืออะไร แต่คุณยอมรับว่ามันมีจริงประมาณนี้นะคะ นี่คือลักษณะความสัมพันธ์ แล้วอนาคตล่ะ เออ คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป เออ อนาคตความสัมพันธ์นี้จะเป็นแบบไหน โอ้โห จะลาแบ้ ชัดไปบางทีอ่ะ เออ บอกเลยนะ เดี๋ยวเปิดอีกห้าใบเอาให้จุกๆ อ่านทีเดียว เดี๋ยวนะ โอ้ย จะ จะจิก อืม ปิดตาอีก กูจะลาแบ้ แป๊บนึง <laughs> ขออภัยนะคะ เห็นปะ คุณคือควีนดาบอย่างเงี้ย หรือเขาก็ได้อะนะ อืม รู้จักคำว่า reunion ไหมคะ โอเค ความสัมพันธ์นี้แป๊บนึงนะ ตามันเป็นพวกอะไรกัน สักอย่าง ซินโดรม <laughs> สักอย่างซินโดรมเออ โอเค อืม มันดูแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงอะนะคะ ในทุกๆด้านของชีวิต เช่นอาจจะแบบแต่งงานมีลูกเลยแหละ ไพ่ Justice เนี่ย มันคือกฎหมาย มันคือจดทะเบียนหรือใดๆอะนะ เอ่อ มันคือความสัมพันธ์ที่เป็นคนที่เท่าเทียมกันที่เหมาะกันแล้วอะค่ะ แต่ก่อนที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมาถึงจุดเนี้ย ระหว่างทางตาก็รู้สึกว่ามันน่าจะกระกระอักเลือดอะนะคะ เช่นเราต้องเปลี่ยนเรื่องของอารมณ์บางอย่าง ความรู้สึกบางอย่างของเราให้มันปรงมากขึ้น หรือว่าไม่ตัดสินเขา ไม่หงุดหงิดเขา ไม่กลัวว่าจะไม่ใช่เขา หรือไม่ด้อยค่าตัวเองว่าเราด้อยค่ากว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องมีการปรับในเชิงของอารมณ์ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราพูดถึงอนาคตถูกปะ ซึ่งตาไม่รู้แต่ละคนมันแล้วแต่ว่าระยะเวลาพลังงานแต่ละคนต่างกัน นั่นหมายความว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้มากๆเลยที่อยู่ด้วยกันแล้วมัน มันจะมีความรักที่สมดุลแล้วก็ มันต้องจดทะเบียน แต่งงานอะมันถูกต้องมันคือสิ่งที่มันถูกกำหนดมานะคะ อีกรูปแบบหนึ่งตามีความรู้สึกว่า ใครต้องการตั้งครรภ์กับคนนี้ก็มี มีสิทธิ์ เออ แล้วก็เป็นคุณแม่คุณพ่อนะคะ รวมถึงเป็นความรักที่สมปรารถนานะ ที่ไพ่ The Empress ขึ้นนะ อืม แต่ในขณะเดียวกันก่อนที่มันจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันก็จะมีพี่ The Moon แล้วก็สี่เหรียญขึ้นมา พี่ The Moon ก็จะเป็นอะไรบางอย่างที่มันคือความลึกลับของชีวิตที่บางคนอาจจะให้ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันให้ความนิยามหรือว่าความเป็นรูปธรรมบางอย่างไม่ได้ หรือมันไม่เคลียร์บางอย่าง เออ แต่ว่าไอ้ความไม่ชัดเจนน่ะ หรือไอ้ความคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเนาะในไพ่ใบนี้เนี่ย เออ มันจะถูกเคลียร์ด้วยอะไรบางอย่างตามไทม์ไลน์ของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่ตาบอกก็คืออย่าไปยึดติดกับ กับอะไรที่มัน ที่มันไม่แน่นอนอะ แต่ถ้าในใจลึกๆเรามีความคาดหวังอะ เราก็ต้อง เราก็ต้องเท่าทันมันเท่านั้นน่ะนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันคือความมั่นคงบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ตา ตาดีใจด้วยสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็เก้าถ้วยคือไพ่ของความสมปรารถนาในทุกๆสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ ก็ดีจังเลยเนาะ แรนดอมเนี่ยก็ดี ความสมปรารถนา เออ เธอจะได้มีคู่จ้า ความสัมพันธ์นี้มันใช่เลย เธอจะได้กลับมารียูเนียนมาหากัน แน่นอนเนี่ย พี่ไพ่บอก แล้วก็พี่คลิปนี้เขาบอก คู่กันแล้วไม่แคล้วกันเด้อ อืม คราวเนี้ย อัศวินถ้วยอะค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่ว่า เออ การเปิดฉากหรือใดๆ มันอาจจะเป็นแผนการบางอย่าง ที่ ที่มีการ take action น่ะนะคะ เออ มันคือไพ่ของความสมปรารถนานะ ไพ่พี่ไพ่สองใบเนี่ย ไพ่ของการที่ทุกๆอย่างที่เราคิดเอาไว้ มันจะเป็นไปอย่างที่เราคิดเนาะ แล้วก็มีความสุขในครอบครัวบางอย่างที่มันดูเรียบง่าย ไม่ได้หวือหวา ไม่ต้องมานั่งแบบ เอ่อ ชาวี <laughs> คืออยู่ในบ้านหลังละ มันอาจจะแพงกว่าบ้านอะ แต่ไม่ใช่ว่าต้องมีแบบเครื่องเรือน ที่แบบหรูหราหมาเห่าเหมือน เหมือนในทีวี ในทีวีดูแก่ปะวะ <laughs> ใน ใน เออ นั่นแหละ ในหน้าจอ ก็จะเป็นครอบครัวหรือว่าความสุขที่มันค่อนข้างเรียบง่าย เราก็มีความสุขตามสิ่งที่เราปรารถนาเอาไว้ มันไม่ จากพี่ไพ่เนี่ยมันไม่ได้ดูหลักลอยเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะ มันมีความเป็นไปได้มากๆว่าเราจะได้ ได้กลับมาเจอกัน แล้วก็ได้ย้อนคืนกลับมาหากันน่ะนะคะ อีกมุมนึงตามีความรู้สึกว่าพี่ไพ่อัศวินไม้เท้าเนี่ย อืม กำลังบอกว่าทุกอย่าง ทุกๆอย่างมันจะ คุณน่ะหรือเขาอ่ะจะถูกผลักดัน นำพาไปสู่สิ่งใหม่ๆที่จะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นนิสัยพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่โอเค หรือว่า ถ้าวันเนี้ยเรายังมีความทุกข์บางอย่างที่ชีวิตเรา ยังทุกข์กับอะไรง่ายๆอ่ะเออ ในอนาคตเนี่ยคนที่ดูแลปกป้องคุณไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยเขาจะผลักดันให้คุณไป เจอกับอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณตระหนักรู้ว่าอย่าไปทุกข์กับอะไรที่มันพร่ำเพรื่อ แต่ ให้เรารู้ว่าเราทุกข์อยู่ให้เรารู้ว่าเราไม่โอเคกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะอืม ความสัมพันธ์นี้ดีนะแต่บอกเลย นะคะแต่ก่อนที่มันจะมามาโคจรมาเจอกันหรือใดๆอ่ะ ก็อย่างที่บอกก็ต้องรักตัวเองให้เป็นรักเขาเอาไว้ก่อนรักตัวเองดีกว่า <laughs> สโลแกนเออเพราะฉะนั้นเรามาถึงพี่ไพ่แนะนำกันแหละแต่ว่า ตาขอดูซิเอาพี่ไพ่ทาโร่แนะนำก่อนนะคะเรามากันแบบสั้นๆวันนี้เนาะ พี่ไพ่แนะนำว่าอะไร อ่ะไพ่คู่ขึ้นมาเห็นปะ โอเคค่ะ มันจะต้องมีการเริ่มต้นไปสู่สิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆอย่างอะค่ะ มันคือความเป็นไปได้ทั้งหมดเนาะที่มันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกชอบบอกว่าอะไรเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้อะด้วยตัวของเราเอง แต่ว่าตอนแรกอะค่ะ มันจะเป็นการเนี่ยพี่ไพ่วันนี้มันคือพี่ไพ่ของการเริ่มต้นความรักในฝันที่เรารู้สึกว่ามันดูเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้อะนะคะทุกๆอย่างมันจะพร้อม เวลาที่ได้มาเจอกันโคจรมาเจอกันเราจะเป็นควีนและคิงทั้งคู่เราจะไม่ใช่ เอ่อเพจ เด็ก กับคิงเด็กกับควีนแต่ต้องเป็นคิงและควีนนะคะมันถึงจะไปด้วยกันรอดหมายความว่าภูมิปัญญาอาจจะ เท่าๆกัน การเงินหรือว่าความคิดเรื่อง mindset เรื่องเงินอาจจะต้องเท่าๆกันหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเรื่องของความสามารถบางอย่างที่ ที่เราต้องทำศึกษามันด้วยตัวเองอ่ะอืม มันจะต้องมีความ เอ่อ create บางอย่างหรือความมั่นใจบางอย่างในตัวเองมากๆที่เราไม่สนหรอกนะว่า เปลือกอะเปลือกมันคือการแบบอุ้ยแต่งแต่งแต่งตัวแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมบ้านหลังหลังละ สองสามร้อย ล้านหรือ รถอะไร ช่างหัวมัน <laughs> แต่ เรามาสร้างสรรค์เรามาเป็นคู่กันเพื่อทำอะไรบางอย่างให้โลกเนี่ยดีกว่าป่ะ เออเช่น ถ้าตามี หมายถึงว่า ตามีความคิดบางอย่างว่า เวลาที่เราเล่าเรื่องของเด็กๆอ่ะ ให้ให้ฟังไปในคลิปก่อนๆว่ามันมีการที่บอกว่าเด็กพิเศษใช่ปะเออ จริงๆอ่ะ เขาเป็นเด็กพิเศษจริงๆแต่เขาไม่ได้ผิดปกติ แต่เอ่อไอ้พวกมืดหรือว่าคนที่ไม่ดีอ่ะเขาจะบอกว่าเนี่ยบอกพ่อแม่ที่มีความเชื่อบางอย่างอะค่ะจากรุ่นสู่รุ่นเนาะว่าเนี่ยเด็กประเภทเนี้ยเออมันก็จะมีประเภทเนาะที่เป็นเด็กพิเศษมีหลายแบบเนี่ยเนี่ยไม่ปกตินะต้องไปอยู่ในโรงพยาบาล ต้องเอาเข้าโรงพยาบาล เด็กพวกเนี้ยเขาจะไม่ค่อยมองหน้าไม่ค่อยมองตาค่ะไม่ค่อยมองตาคน เพราะว่า เขามีความปกติเอ่อเขามีความ พิเศษบางอย่างเวลาที่เขามองตาใครเนี่ย เขาจะเห็นทะลุไปถึงจิตวิญญาณนั่นนะอันนี้มันเป็นความ ไป ตามมีอาจารย์นะนะคะอืม นั่นหมายความว่า ตามีความฝันว่าเออ ถ้าเราตั้ง <laughs> ดูมันดูโอเวอร์หน่อยนะ ฟังนิดนึงอะนะเช่นนะคะตาจะไม่ได้อย่างของความฝันตัวเองเนาะถ้าเราสร้างโรงพยาบาล หนึ่งขึ้นมาเนี่ยตาจะบอกงี้ไอยาที่มันส่งมารุ่นสู่รุ่นใดๆอะที่รักษาเด็กอะ มันคือการที่กดเด็กเหล่านั้นเอาไว้ภายใต้ฤทธิ์ยาบางอย่าง เด็กพวกเนี้ยเขา เป็นเด็กที่ มีความคิดไวมาก แล้วเขาจะพูดภาษามนุษย์ไม่ค่อยได้เพราะเขาเร็ว เออ แต่โดนมืดดักทางไว้โดยการให้ยาบางอย่าง กับเขา ซึ่งยา ก็ มีฤทธิ์บางอย่าง นึกออกไหมตาไม่ขอลงลึกเรื่องนี้เดี๋ยวคลิปนี้มันปิว <laughs> เอาแค่ว่า ความฝันของตาคือสร้างโรงพยาบาลแล้วก็สร้างยาที่มันคู่ควร ให้เด็กพวกนี้ หรือการเรียนการสอนบางอย่างนึกออกปะเอออันนี้คือความฝันของตาเช่นเดียวกัน การที่เราจะมีคู่ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรามีคู่ มีลูก แล้วจบ แต่เราจะต้อง ทำอะไรบางอย่างอะค่ะอันนี้คือ mindset ของตานะ เออ เช่นฝั่งหนึ่งมีภูมิปัญญา ฝั่งหนึ่งมีเงิน เราก็ต้องไม่ใช่ว่าเราต้องอุ้ยฉันสบายไปสุขเสวยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็น แบบนั้นน่ะ เราจะไม่ได้หรอกถ้าเราคิดแบบนั้นเราจะไม่ได้คู่ที่มา support เราในเรื่องเงิน เออมันอาจจะได้แต่เขาไม่ support ใจ เข้าใจได้ไหมถ้าเราต้องการเงินจากคู่เราจะไม่ได้ใจเขาอะค่ะเราจะได้เงิน เออลองดูนะว่าจริงป่ะเพราะฉะนั้นนะคะการที่จะมีคู่แบบเนี้ย ตาไม่รู้หรอกคู่แบบไหนอ่ะ มันจะไม่ใช่แค่ ความสุขของเราและเธอ แต่เรามีกันและกันเพื่อโลกนี้ เพื่อใคร บางคนบนโลกนี้หรือเพื่อทำอะไรบางอย่าง ให้กับคนบนโลกนี้ได้มากกว่าการที่เราทำเพื่อตัวเอง นี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นพี่ไพ่บอกว่า มันจะมีการเริ่มใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่บางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ ก็คุณเป็นคู่กันน่ะ มันจะพยายามไม่เป็นคู่กันมันไม่ได้เด้อ หรือจะมีใครขัดขวางกันแล้วพลังงานเราสอดคล้องอ่ะ เวลาเราดึงคนเข้ามา มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์อ่ะ อ่ะแม่เหล็กแม่เหล็ก เอ่อ แม่เหล็กที่มันดึงเข้ามาแล้วมันจุบกันพอดีถูกปะ นั่นหมายความว่าคนของเรามันมีอยู่แล้ว แต่เราอ่ะ หรือเขาอ่ะ ทำตัวให้มันเป็นแม่เหล็กดึงดูดกันหรือแล้ว <laughs> กันและกันหรือยัง เออ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ดึงดูดได้เลยจ้า นี่คือพี่ไพ่แนะนำเนาะ มาให้พี่ไพ่แนะนำในเรื่องของ ไพ่ Oracle นะคะ อยากแนะนำอะไรกับคน แรนดอมนี้ค่ะ หมายเลขยี่สิบแปด วันเกิดหนูเอง ยี่สิบห้า โอ้ แป๊บนึงนะคะ โอเค อันเนี้ยคือไพ่ของการเชื่อมต่อกับ คอนเน็ก กับจักระที่เจ็ด คือคราวจักระนะคะ คือจักระกลางกระหม่อมเนาะ เขาบอกว่า ให้คุณเชื่อมต่อ ทางด้านบนและด้านล่าง หมายถึงว่าจักระเจ็ดกับจักระหนึ่งอ่ะ มันมีการดึงบางอย่างขึ้นมาจากข้างล่างได้ ก็คืออาจจะเป็น เอ่อ พระแม่ธรณีใช่ปะ หรือจากโลกนี้อะค่ะ กับข้างบนคือข้างบนเนาะ อัปโหลดพลังงานบางอย่าง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าความรู้อ่ะ คุณมีอยู่แล้ว แต่ให้คุณดึงมาใช้ได้ด้วย ใช้บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ในขณะเดียวกัน คุณจะได้ชนแก้ว <laughs> ความสัมพันธ์นี้อะนะคะ มันคือความสัมพันธ์ที่จะอ่อนโยนให้กันและกัน มีความสุขหัวเราะไปพร้อมกัน แล้วก็แผ่พลังงานไพศาลความสุขบางอย่างส่งต่อให้คนบนโลกนี้ด้วย นี่คือเรื่องราวแรนดอมความรักของคุณนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ